วิชชาจรณะ โนสุขโต โลกวิทู โรปุริสธรรมสารติสัท เทวมนุสสานังสุ ภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโม ท่านผู้ชมที่เคารพรัก เช้าวันนี้วันที่ 7 ครับซึ่งเป็นวันสวดลักขี บวชชีหมื่นคนครั้งที่ 64 ของวัดธรรมมงคล หลวงพ่อสังคมก็ได้มา ร่วมสวดลักขี Online ที่วัดเนื่องจำนงครับท่านผู้ชมครับ เป็นบุญกุศล แด่ทุกท่านทุกคนที่รับชม รับฟังการสวดลักขี บวชชีหมื่นคน เพื่อน้อมบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สมเด็จพระญาณ วโรดมครับหลวงพ่อวิริยังของเรา และเพื่อเป็นพุทธบูชา ท่านผู้ชมครับสวดลักขีก็คือ สวดอิติปิโสนั่นเอง ซึ่งมีความหมายอย่างไร ท่านทั้งหลาย ก็ขอให้ระลึกคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูอาจารย์ ก็ขอ ให้ทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญเถิดขอเจริญพร ขณะนี้หลวงพ่อเจ้าคุณบุญเลี้ยงจากวัดวอชิงตันดีซีท่านผู้ชมครับ วัดวอชิงตันสเตทขอโทษครับวัดวอชิงตันสเตทซึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวครับ เป็นผู้นำสวดในขณะนี้ครับ ธัมมสารติสัตถาเทวมนุษย์ พุทโธ ภะคะวะติอิอาคาโต ภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก ปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิตาโพ วิน ยูหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสัง อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ชาปฏิปันโน สาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริส กาลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ หุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโย อนุตตรัง เขตังโลกัสสติสิติปิโสภะคะวะอะระ สัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัม สุขโต โลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสรติสัทธาเทวมนุสสานัง ภะคะวะติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม เทติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆ ญาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโต วะกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติอิติ ท่านผู้ชมครับ สำหรับการถ่ายทอดสด Online หลวงพ่อดร.สังคมก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายก็สวดเอง บำเพ็ญบุญเอง สวดอิติปิโส 108 จบ ซึ่งเมื่อวันที่ 31 หลวงพ่อดร. สังคมร่วมกับคณะศรัทธาญาติโยม สวดอิติปิโส 108 จบ ณ วิลล่าฟอเรสต์ เพื่อสรรเสริญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณเรียบร้อยด้วย ดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกุศลกับทุกท่านทุกคนที่ร่วมรับชมรับฟังวิดีโอถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ว่า การสวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน แต่ทั้งสวดมนต์และภาวนาก็ต้องทำร่วมกันไปท่านผู้ชมครับ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ